มารีวิว ไปเที่ยวเกาะช้างนะจ๊ะ ตอนนี้อยู่ บนเรือเกาะช้างนะครับ ออกยังเนี่ยเนี่ย
มาเที่ยวทะเลกันไหม
นี่ครับ โอ้โห โอ้โห นี่ครับ นี่ ว่าท่อ
เออสบายตาขึ้นเยอะเลย
ว่าซารีวิวไปได้ไปได้
อืมอืมมันมัน
เออ
ก็แดด
แหม ว่าฮานอฮานอฮานอ
เพิ่งอ่ะเพิ่ง
เบิ่งเอาเบิ่งเอา เบิ่งเอา
เพิ่งอ่ะ
หกสิบเก้าบาทอะ
อืมว่าจะสร้างเหมือนกันอะ
ตอนนี้เรากำลังจะเทียบท่านะครับ เกาะช้างนะครับ เปิดไปขวาเราจะไปซ้าย
รอรอกันเนี่ย
ปูนปูนไปปูน เดิน
วัน วันนี้น้ำแห้งครับ เขานั่งในรถออกมาไม่ได้ ห่อนตายขี่กันไปตากแดดอยู่ กินเหล้าหลวงครับ กินเหล้าหลวง กินเหล้าหลวง ไป กินข้าวก่อน วันนี้เป็น ข้าวต้มนะครับ นี่ ไข่ดาว นี่ครับ นั่งบรรยากาศชมวิวนะครับ สวยๆติดทะเลครับ ห้องราคาก็ไม่แพง มีเกือบทุกอย่าง ไอเปีย ได้เป็นไง เป็นไง พร้อมที่จะไปดำน้ำหรือยัง
พอมาก
ลูกน้องที่ไหนแบบ
ผมมาถ่ายรูปเข้าไป
นี่
รถรถกันเนี่ย
ของเฮาเหรอของเฮามาล่ะ
เอามาแล้ว
เอาแบตมาเกียร์ก่อน
คนเดียว นั่นโอ้กินแรงงานเด็กอ่ะ
เฮาขึ้นรถเฮาขึ้นเรือกันเด้
ใส่เด็กได้ใส่เด็กได้
แม่นแม่นหมู่
โอ้เน็ตเน็ตเน็ต เดี๋ยวไปตัว กันจะไหนน่ะ เกิด
ไป ดำน้ำ แม่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปดำน้ำ โอเค โอ้โอ้โอ้ โอ้เอาแล้วแซมเอาแล้ว เสมีเส
จอดอยู่ได้อะไร
จอนใจมันนิ่งแล้วเหรอ
พี่จะลงอ่ะ
ไป เอามาเลย
มารับแว่นตาเลยครับเดี๋ยวสอนใช้พร้อมกันครับ
วุ่นวายทิพย์ครับ วุ่นวายทิพย์ จับวะ
เออจับอยู่
ว่าไปเลยเธอฉันต้องเอานี่ใส่ตั้งหลังอันมันไปหูหมดหน้ามันจะเข้าก็เข้าอะเธอนี่ก็ตลกมากำไว้นี่ เอ๊ะ
เออ
แซมกูเจอไหว้กับน้ำท้า <laughs> ที่เราครับ <laughs> คุณคุณน้ำท้านะครับคนนั่นนะครับ
เล่นน้ำท้าก็เหมือนกันเนี่ย
ไปลงมาบอก ไป
อันนี้อย่างนี้
มันจะร้อยหรือพี่
โอ้เรา ก็ว่ามันเนี่ย ก็ว่า ก็ว่ามันอย่างมาสิ
ไม่ครับอย่าก้มอย่าอย่าก้มลึกครับ ครับผม
ใส่ใส่หน้ากากได้ไหม
ได้ได้ครับ
เดี๋ยวเนอะ โดดโดดเลยโดดเลยเดี๋ยว มันโดดใส่หน้าเขาอยู่นี่กะ
เข็มป่ะ น้ำเข้าปากเข็มอ่ะ
โอ้ยโบมานี่ก่อน
เฮ้ยตัวเขา เอาเส้นน้ำใส่น้อยก่อนแล้วเอาขวางเลย
ไป อันนั้นน้องไป
ฮะ
น้ำมันจะเข้าปาก
ทิ้งต้อง ครบหมดเลย เออ
อ๋อ ไอพี่ฟ้าอยู่ข้างล่าง ฮะ เออ เดี๋ยวก่อน
หมูป่านี่นั่งไอ้บอย
ไหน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 
ลุงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อปลาพ่อปลาพ่อปลาก่อน ไอ้ไอ้ไอ้เกาะหลังใช่ไหม
อ๋อ
เออไป เออ นี่ครับคือผู้นำทาง ผอกำลังตามมาครับผอครับ
แต่วันนี้ก็จะงามเดี๋ยวลูกดิ
นี่เหรอ เอาปืนยิงป่ามากอะ
ทำไมมันไปเร็วอะ ไม่ได้เกาะ
อันนี้คือใครแผ่บาร้อยป่ะ
ว้าวเลย นำไป
ระวังหอยเม่น
ถอยถอยถอย ไป เออ เอองามงาม ดำน้ำเกาะช้างนะครับ เออเนี่ย อยู่ อ่า เกาะเรือนะครับอันนี้เข้าเรือ แต่
ฉันจะโดนฆ่าหมกทะเลไหน
ห่วงยางชั้นดี
คุณบอยไปไหน เลยอันนี้คืออย่างไกลๆแบบหูค่ะ เวอร์
อะไร
ก็ทำไม
ไว้จนไหนต้องเดิมเนี่ย
ทำงานทำงานทั้งว่าง ทำงานเป็นทีมไปกันยังไง โอ้โหถ้าหนูไปตอนแรกกว่านั้นถ้าไปตอนแรกไปน้อย
แกะเอาขนมเขียววัน นี่
มามามาจงมา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยจงแหละ เออเราจะได้แล้ว
ไป ขึ้นเรือ
ขึ้นเรือ
อันนี้ตีแรกนะ บึ้ดจะไปแอลได้อยู่วะ โอดเอาข้ามสามห้าเกาะ สามห้าเกาะ
แล้วครับขอแนะนำถ้าขายลงตรงนี้กล้ามขึ้นกันตุ้มบวกกันหน่อย ก็จะได้ ถ้ามันเก็บว่ากินบวกเข้าไป ยัง เอาไปทอดแบบนี้ เดี๋ยวจะปลาดัก
แต่กำลังงามขนาดนี้
อ๋อ อันนี้ก็อย่างก็เกม ก็ไหว
นี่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 
นี่นี่ดูดู แซมแซมดูเป็นฟูงเลยอะ ไม่ไม่กล้องหน่อย
อ่า
ไม่กล้องหน่อย
อยู่ที่กล้องเลยค่ะลูก
หน่อยหน่อยหน่อย พี่ไม่กล้องหน่อยพี่
นั่นไงโอ้ป๋าเพียบเลย เดี๋ยวแบ่งปีด้วยลูกแบ่งขนมปีด้วย
ไปหนูกำลังจะไปแล้วมือ
อ่า
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย สวัสดีค่ะ
มันมันม่วนอยู่
โอ้โหขอเนี้ยดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวถ่ายวิดีโอคือเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะโดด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  อ่ะโดดโดดโดดเข้าใจโดดโดดได้โดดโดดโดด โดด อ่ะโดดโดด โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะแล้วเข้าใจเข้าใจ
อาหารมื้อเที่ยงเป็นไงบ้างครับ
อะไรน้องเกม
นี่ครับอาหารมื้อเที่ยงนะครับ จากการดำน้ำ มาแสนจะเหนื่อย
เอาไปเอานี่เหรอยกไป
มีกุ้งไป
เออ
ข้างบนมีที่เปลี่ยนเสื้อผ้านะไปที่ล็อบบี้ที่ห้องน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเนี่ยไปที่แม่น้ำ
ที่นี่ก็มีห้องน้ำอ่ะเราเดินไปถึงล็อบบี้
แต่ข้างบนมีกล้องวงจรปิด เราดูแลความปลอดภัย
แล้วผมเจอ อยู่ติด ตรงนี้แล้ว
งามดีเนาะ นี่ครับ แผลนะครับ นี่นี่นี่ครับนี่ครับอันนี้แมงกะพรุนเหรอแมงกะพรุนธรรมดา
เลเวลหนึ่ง
เลเวลหนึ่งขนาดเลเวลหนึ่งจะจะตายแล้ว
ถ้าเจอเลเวลสามนี่คือไม่
ผู้ประสบการณ์ที่ได้หนักเหลือเป็นหมดละแนวทะเลก็ช่างรอบนี้นี่นี่ นี่ครับ นี่ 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 ถ้าแมงกะพรุนไฟนั่นนี่เป็นแผลเป็นแล้ว
สัมภาษณ์หน่อยครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ไม่ เสื้อใครเนี่ยเสื้อใครเหรอ อันนี้กล้องพี่บอยเหรอ ฝากถึงพี่บอยนะ อย่าคออ่อน
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
ว่า what what
ไป ไปวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ชิวชิว
ชิลมากไหมครับ
ชิวมาก
มากมากเลยไหมครับ
มาก
สัมภาษณ์หน่อยครับ สัมภาษณ์หน่อยครับ ไปทะเลวันนี้เป็นไงบ้างครับ
สนุกมากค่ะ
คราวหน้าต้องมีคันเบ็ดมาด้วยฮะคราวหน้านะต้องเตรียมเบ็ดมาด้วย
สัมภาษณ์หน่อยครับ พี่นุ่น สัมภาษณ์หน่อยครับ มาทะเลวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ตื่นเต้นดีนะคะ
ตื่นเต้นอะไรครับ
ก็สนุกดีค่ะ แล้วจะ เราจะไปที่ไหนกันต่อไหม
ไม่รู้อ่ะ
เราจะไปกินหมูกระทะที่รีสอร์ทกันนะคะ เราไปกินกันเลย เป็นไงบ้างคะวันนี้
ดีครับ
จริงเหรอคะ
ครับ
เหนื่อยไหมคะ มอยมากเลยดูสิคะ
ไม่ค่อยนะครับ
ดูดูตัวสิคะ มอยมากเลย
สัมภาษณ์หน่อยครับ
สีมอย
มากไหมครับ แล้วแล้วมาทะเลวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
สนุกดีค่ะ
สัมภาษณ์หน่อยครับ
มีแต่ใน
Today so enjoy very much ค่ะ สัมภาษณ์หน่อยครับ มาทะเลวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้วันนี้สนุกมากค่ะ ได้น้ำทะเลสามรอบค่ะ
สัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ
สัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับพี่สัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ สนุกไหมลูก โอ้ยไปมันเลิกจะนั่นให้คานกันลูกเนี้ยดีๆกัน ค่ะขอกล้อง หากล้องหน่อยค่ะ เหมือนตอนหนูรีวิวขายสินค้าค่ะ
ไปทะเลรู้สึกไงบ้างครับ
ดีๆนะ
กลับบ้านขนาดประเดี๋ยวเนี่ย